ครับวันนี้ก็อยู่ที่วัดกรุงราษฎร์บำรุงนะฮะก็เตรียมจัดงาน ตัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะฮะก็ดู เรียบร้อยดีนะฮะก็ดูด้านพระอุโบสถนะฮะก็มีการผูกผ้า นะครับแล้วเรา ก็ดู การเนี่ยก็ดูการผูกผ้าที่เต็นท์นะฮะ การผูกผ้าที่เต็นท์แล้วก็การผูกผ้าที่รั้วของพระอุโบสถนะฮะ แล้วก็มีของนี่ใหญ่มากเลยนะฮะ <laughs> อันนี้นะแล้วเราก็ดู มีฉัตรนะฮะ มีฉัตรแล้วก็ มีลูกนิมิตนะฮะลูกใหญ่ๆเลยนะฮะ มีลูกนิมิตลูกใหญ่อย่างนี้เลยนะเนี่ย ลูกใหญ่อย่างนี้เลยนะฮะ ลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มากเลยนะ ก็ถือว่า ใหญ่มากนะฮะ ก็ดูด้านพระอุโบสถนะฮะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วอย่าลืมมาพบกันนะฮะ วันที่ 13 กุมภาถึง 22 กุมภานะฮะ ก็มาจาคะ มา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม นะครับแล้วก็ มาเดินเหมือนเดินอยู่ในสวงสวรรค์เลยนะฮะมีความสุขนะ